จากชุดใหญ่นะครับมาพูดถึงชุด ยู ยี่สิบสอง ปีในการแข่งขันฟุตบอลปรีโอลิมปิกในรอบคัดเลือกกันบ้างวันนี้พูดถึงนักเตะคนนี้ครับสมพร ยศนะครับถือว่าเป็นนักเตะคนแรกที่เราจะแนะนำกันในทีมชาติชุดนี้ที่ติดอยู่ในชุดสุดท้ายเป็นความหวังของปรีโอลิมปิกแค่ไหนติดตามครับ
สมพร ยศผู้รักษาประตูจากจังหวัดกำแพงเพชรวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ก็คือนายทวารดาวรุ่งในสังกัดของเทโรศาสนะมาร่วม ห้า ปีแล้ว แต่ปีนี้เปรียบเสมือนจุดเริ่มต้นของปีแห่งความยิ่งใหญ่ในเวทีลูกหนังของเขา เมื่อได้รับโอกาสลงเล่นในเกมสำคัญกับซางันโทสุในโตโยต้าพรีเมียร์คัพก่อนเซฟจุดโทษพาทีมคว้าแชมป์ ก่อนหน้านี้เขาถูกปล่อยตัวให้สโมสรอื่นยืมตัว ทำผลงานได้ดีกับเชียงใหม่ เอฟ ซี เมื่อปีก่อน และในวัยคะนองศึก เขากลับมาเป็นมือสองของมังกรไฟในปี สองพันสิบห้า นี้ ก่อนจะมีชื่อติดทีมชุดปรีโอลิมปิกเกม ภายใต้การคุมทีมของซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมือง เขามีความกระหายที่จะลงเล่นเสมอ ทั้งในนามสโมสรและทีมชาติ ยิ่งได้เห็นรุ่นพี่หรือเพื่อนๆรุ่นเดียวกันประสบความสำเร็จ เขาก็ยิ่งอยากจะเก่งขึ้น ในความหมายของการมีธงไตรรงค์อยู่บนหน้าอก คือความฝันของนักฟุตบอลทุกคน แต่สำหรับเขายิ่งใหญ่มากไปกว่านั้น เขาเชื่อว่าหากวันใดที่เขาประสบความสำเร็จกับทีมชาติ สิ่งดีๆในชีวิตจะตามเข้ามามากมาย ทั้งชื่อเสียงและเงินทอง จนทำให้ความฝันของเขาเป็นจริง เขามีความฝันว่าอยากจะให้คุณพ่อกับคุณแม่ ที่ปัจจุบันยังทำงานที่โรงงานน้ำตาล ลาออกมาอยู่บ้านเฉยๆ พักผ่อนในช่วงบั้นปลายของชีวิต ปล่อยให้เขาเลี้ยงดูตอบแทนอย่างเต็มภาคภูมิ
ผมผมเชื่อว่าถ้าถ้าผมมีโอกาสได้เล่นสิ่งดีๆหรือว่าอะไรดีๆจะตามมาอีกเยอะครับ